เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Crossfire Legends Gen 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 ซึ่งก็เป็นโอ้นี่แน่ headshot ไปดิซึ่งก็เป็นเกมมือถือใหม่ล่าสุดนะครับภาพสวยมากนะฮะ มองเผินๆนึกว่าเกมคอมมาเนี่ย นี่อืมมันไปไหนหมดวะนี่อยู่นี่ จุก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 ไปดิเออเลือดแค่นี้ก็คิวได้ด้วยเหลือเลือดอยู่ยี่สิบ โอ้ต้องไปฆ่าตัวตายแล้วบ้างเนี่ย อืมอืมเอาโอ้โหยังคิวได้อีกเอ้ยเอาไปดิโอ้โห โอ้โหเต็มหน้าเลย มาดิวันนี้อืมอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โห ต้องตายบ้างแล้วฮะ เพราะว่าเลือดน้อยมากโอเคไปลุยต่อ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค headshot ไปดิ เฮ้ย ขอ step กระโดดบ้าง step กระโดดนี่แน่ step กระโดด headshot เฮ้ยใครใคร หัวใหญ่มาทำเป็นซุ่ม หัวใหญ่มาทำเป็นซุ่มไม่ได้หรอกอื้อ สำหรับโหมดนี้นะฮะยิงยิงค่ายิงหัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับใครเล่นโอ้โห ระเบิด ทั้งระเบิดทั้งยิงปืนบอลนี่ โอเคลุยกันต่อฮะ แต่ดูแต่ดุมปั๊บปุ่มปั๊บตุ้ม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 นี่แน่อาเด้อาเด้ไม่ตายเหรอเมื่อกี้ไม่ตายเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นหัวเหมือนเห็นหัวนี่แน่ เฮ้ยใครใครใคร multi kill multi kill quad kill ไปดิเฮ้ยอะไรอะไรเอาล่ะเออ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกขอเวลานอกนี่แน่โอ้ย โอ้ยแม่สาวแม่สาวเสื้อแดง ไม่เป็นไรฮะชีวิตเราต้องสู้ต่อไปต้องให้เขาคิวบ้างฮะ ต้องผัดผัดกันคิวนะฮะถึงจะสนุกคิวคนเดียวมันไม่สนุกนะฮะ อ่าพูดปลอบใจตัวเองไปงั้นแหละ <laughs> เฮ้ยหัวหัวหัวใหญ่หัวใหญ่โอ้ไม่มาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ยิงยิงขู่ยิงขู่อย่าโผล่มานะเว้ยอย่าโผล่มานะเว้ยมาเด้แม่งไม่โผล่ไม่โผล่กูบุกก็ได้วะโอ้โหอะไรวะชนะแล้วยังไม่ได้ทันบุกเลย โดนมีดโดนมีดเอาปะล่ะ โอเคครับผมก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับ เกมนี้นะฮะ เทพสุดๆห้าค่าต่อเนื่อง สกอร์ที่คิวสามสิบสามนะฮะตายสามครับผม โอเคครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับปิดคลิปทุยยังนะครับยัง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 เพิ่งเริ่มนะฮะ โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมมี เกมยิงปืนในมือถือมาแนะนำกันนะครับเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะครับสนุกมันมากๆแล้วก็ภาพสวยสุดๆเลยนะฮะมองแว็บแรกนี่นึกว่าเล่นอยู่ในคอมนะฮะนั่นก็คือเกม Crossfire Legends นั่นเองนะครับสะกดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอักษรไว้นะครับสามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะฮะตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ฮิตติดหนึ่งในสิบคนโหลดมาเล่นสูงสุดเลยนะฮะผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยจะต้องติดหนึ่งในสามอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้โหลดมาเล่นนะฮะรีบโหลดมาเลยฮะพอเพื่อนเราโหลดตามมานะฮะเราก็จะเจ๋งกว่าเพื่อนครับเพราะว่าเราฝึกเล่นมาแล้วนั่นเองนะครับซึ่งใครที่ดูคลิปผมอยู่ตอนนี้นะผมมีปืนมาแจกด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นปืนสีฟ้าที่ผมถือถืออยู่นี่ฮะแต่ว่าผมยังไม่แจกตอนนี้นะฮะจะแจกตอนไหนเนี่ยขอให้ตั้งใจดูต่อนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะฮะเขามีอยู่สี่โหมดนะฮะหนึ่งนะครับ Battle สอง Casual สาม Story สี่ Challenge นะครับ Battle เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่จริงจัง gaming นะฮะส่วน Casual เนี่ยก็จะเป็นโหมดแบบเอาฮาเอาสนุกสนานครับเป็นเป็นใหญ่นะ แล้วก็ Story เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบตะลุยด่านนะฮะบุกป่าลุยไฟนะครับส่วน Challenge เนี่ยจะเป็นโหมดล่าบอสครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงโหมดย่อยในโหมดใหญ่กันบ้างนะฮะว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ สำหรับโหมดที่ผมชอบมากที่สุดนะฮะคือโหมด Casual นะฮะเข้าไปเนี่ยก็จะมีสามโหมดย่อยให้เล่นนะฮะมี Big Head นะฮะซึ่งผมได้เล่นไปตอนต้นคลิปนะฮะสนุกมากครับอันนี้สนุกจริงยิ่ง kill เยอะเนี่ยจะหัวจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วมันจะเท่ครับแต่ว่าเท่ก็จะตายง่ายนะเพราะว่ามันจะโดนเล็งหัวได้ง่ายฮะโดน headshot ได้ง่ายนะครับต่อไป Unlimited Weapon อันนี้บ้าพลังครับยิงปืนรัวๆครับแบบว่าเป็นพันนัดนะฮะสำหรับสายแบบปลดปล่อยต่อไปก็จะเป็นโหมดซอมบี้นะฮะที่จริงมีอีกโหมดหนึ่งครับแต่ว่าเขาจะเปิดให้เล่นแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะก็คือโหมด Grenade นะครับหรือว่าโหมดระเบิดนะฮะก็จะสามารถขว้างระเบิดกันรัวๆ <laughs> ผมอยากเล่นเหมือนกันนะเออแต่ว่าต้องรอศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละผมว่ามันน่าจะฮาแล้วก็สนุกมากๆด้วยนะฮะ โอเคครับต่อไปเราจะไปพูดถึงโหมด Battle กันบ้างนะฮะหรือว่าโหมดจริงจัง gaming นะฮะโอเคกดเข้าไปเลยฮะเข้ามาแล้วนะฮะจะเจอห้าโหมดย่อยนะฮะ มันจะไล่เรียงระดับลำดับนะฮะจริงจังน้อยไปจริงจังมากสุดนะฮะจริงจังน้อยเนี่ยก็คือ team train ฮะหรือว่าเล่นกับบอทนั่นเองนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะสามารถฝึกเล่นกับบอทได้นะครับ ต่อไปนะฮะเป็นทีมครับผมทีมเนี่ย มันจะเหมือน deathmatch ฮะก็คือตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่นะฮะก็สนุกครับอันนี้สนุกนะฮะต่อไป bomb นะฮะก็จะจริงจังเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะซึ่งฝ่ายโจรเนี่ยจะต้องเอาระเบิดนะครับไปวางนะฮะแล้วฝ่ายตำรวจเนี่ยจะต้องแก้ระเบิดครับเป็นอย่างนั้นนะฮะ ต่อไปครับที่จริงจังมากขึ้นนะฮะก็เป็น Special ฮะจะเป็นโหมดที่แบบว่าใช้อาวุธระยะใกล้หรือว่าเป็นปืน sniper อะไรอย่างนี้นะครับผมต่อไปนะฮะอันนี้โหมดที่จริงจังที่สุดนะฮะแล้วก็เป็นโหมดใหม่ด้วยนะฮะนั่นก็คือโหมด Elimination นะฮะหรือว่าเป็นโหมดสู้แบบเป็นทีมนะฮะเป็นรอบๆไปนะครับตายแล้วจะไม่เกิดใหม่นะฮะตายแล้วจะต้อง รอเพื่อนเราคิวให้หมดหรือว่าเพื่อนเราตายหมดนะฮะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งโหมดจริงจังเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าจริงจังอยากจะเล่นแบบแบบว่าเข้มนะฮะเข้มข้นเลยแหละนะฮะอยากจะไปแข่งนะฮะซึ่งตอนนี้เขาก็มีการแข่งขันใหญ่อยู่นะครับชื่อรายการว่า Crossfire Legends Asia Cup สองศูนย์หนึ่งเจ็ด Road to China นะฮะที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการแข่งขันอยู่นะครับทุกคนสามารถสมัครกันได้นะครับตอนนี้เขากำลังค้นหาทีมไทยนะฮะสองทีมสุดท้ายที่จะไปแข่งนะฮะเงินรางวัลรวมกว่า สี่ล้านบาทครับโอ้โห ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะฮะซึ่ง ตอนนี้นะฮะเขารับสมัครนะครับอยู่นะฮะถึงวันที่ สิบสอง นี้นะฮะแล้วก็เริ่มแข่งนะครับ สิบสี่ แล้วนะฮะใครสนใจเนี่ยสามารถดูข้อมูลที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นโหมดจริงจังที่สุดสักหน่อยกันละกันนะครับ Elimination ครับโอเคไปชมกันเลยโอเครอคิวนะฮะ อ้าว เกมยังไม่เริ่มกำลังรอผู้อื่นเข้าร่วมโอเคฮะนี่ผมเป็น คนตั้งห้องเลยบอนี่ ตอนนี้ก็ ขออนุญาตเดินเล่นก่อน <laughs> โอเคเริ่มมีคนเข้ามาแล้วฮะ เริ่มมีคนเข้ามาแล้ว ต้องรอคนอีกนะตอนนี้เข้ามาแล้วก็ เป็นฝ่ายโจรสองคนนะฮะ เมื่อไหร่จะเข้ามากันนะ โอเคมีตำรวจเข้ามาแล้วฮะคนหนึ่งตอนนี้ ถือว่าผมนี่เป็นรุ่นบุกเบิกเลยเนี่ย สำหรับโหมดนี้ก็จะจริงจังนะฮะบอกแล้วว่ามันจะจริงจังกว่านะฮะ ตรงที่ว่าเวลาเราตายแล้วเนี่ยเราจะตายเลยนะครับเราจะเกิดไม่ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนในทีมเราเนี่ยจะคิวหมดหรือว่าตายหมดนะฮะ โอเคเดี๋ยวมีโจทย์ครับมีโจทย์พยายามจะยิงหัวมันไปไหนแล้ววะเอ้ยทำไมมันยิงผมได้อะ อื้อหืออื้อหืออื้อหือเอา โอ้เขากำลังดวลหนึ่งหนึ่งกันไอ้นี่มาตุ๋ยหลังเฉยเลยเอาขโมยปืนกูไปด้วย แหมปืนสวยละสิ อ่ะ โอ้โห แพ้ฮะหนึ่งหนึ่ง ในโหมดในโหมดนี้นะฮะ สำหรับฝ่ายที่จะชนะไปนะครับต้อง ต้องชนะห้าครั้งนะฮะ พอชนะห้าครั้งปุ๊บก็จะเป็น winner ไปเลยนะครับ เรามาดวลหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าไอ้เจ้าหนูไอ้เจ้าหนูอือหือชนะเป็นไงล่ะมึงถ้าไม่ลุมอ่ะกูชนะอยู่แล้วอ้าวนี่ลุมลุมกูก็ชนะอยู่ดีมาเด้ กำลังใจมาเต็มเว้ย มาเดี๋ยววะ เดี๋ยวกันเฮ้ย มาแบบนักเลงฮะมาแบบนักเลง นั่งก่อน <laughs> นักเลงนั่ง ซุ่มแปะซุ่มแปะ อยู่ไหนกันครับ สวัสดีครับ ใครอยู่ไหมครับ อยู่ตรงนี้แน่นอน นี่ปาระเบิดเอาไประเบิดไปแดกซะบึ้ม ยังไม่ตายว่ะ แต่ผมว่ามันอยู่ตรงนี้แน่นอนอ่ะ จากเซนส์นะเท่าที่ลองเล่นมาหลายตานะนั่นไงปาระเบิดมาโดนโดนโดนเรียบร้อยผู้เล่นยอดเยี่ยม หรือว่า เอ็ม วี พี นั่นเองนะฮะ โอเคกำลังใจมาเต็มฮะลุยต่อฮะ ลองใช้ step นั่งมั่งสิใช้ step นั่งมั่ง นะ step จุกครับจุกมันไม่โผล่ว่ะมันไม่โผล่จุกไม่สำเร็จนะเนี่ยอย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้วเอาเดเอาเดเอาเดมันหลบมันหลบ เอ้ยโอ้โห ยิงตั้งนานไม่ออก พอแม็กหมดวิ่งออกมาเฉยไอ้บ้าเอ้ย โอเคฮะตอนนี้ทีมผมสกอร์นำอยู่นะฮะอยู่ที่สามต่อหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะต้องครบห้าอุ้ยระเบิดเต็มหน้ากูเลย step นั่ง step จุกนี่เน่ มาอีกเดมาอีกเดอุ้ยระเบิด บอกให้คนมาไม่ได้เอาระเบิดมาไอ้บ้า มาดิ พอดีว่ามีตัวแท้งมีตัวแท้งอยู่ข้างหน้า ตัวแท้งลงไปนอนแล้วเฮ้ยมันกระโดดเหยงๆอยู่ข้างบนกระโดดเหยงๆเหยงๆเหรอเหยงๆเหรอมาเด้ นี่ เอ็ม วี พี ซะด้วยนะฮะ ธรรมดาที่ไหนวะบอกแล้วปืนนี้โหดนะครับ นอกจากสวยแล้วยังโหดอีกด้วยนี่แน่ปาระเบิดเหรอตายแล้วเถอะโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักขาอ่อนเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหกี่ตัวเนี่ย น็อกเลย มาสองว่ะ เลือดผมครึ่งหลอดด้วยไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ นี่แต่ว่าคนนี้คนนี้ปืนสวยมากฮะ โหเอามาจากไหนเนี่ย แสดงว่าคนนี้เล่นกิจกรรมบ่อยนะฮะ อือหือยัดเด้ ฝีมือไม่ธรรมดา ตอนนี้ ฝ่ายตำรวจเหลือหนึ่งนะฮะฝ่ายโจรก็เหลือหนึ่งเหมือนกันฮะตอนนี้กำลังดวลกันหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่า หากันไม่เจอ ยังไงยังไงอยู่ไหนเอ่ย แต่เราก็หา กัน ไม่เจอ มันนานแค่ไหนที่รอมันนานนี่มึงยังไม่หากันเจออีกวะเนี่ย นานนานแล้วเนี่ย โอ้โหเอาเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป ไม่เจออีก ผมสั่งข้าวมารอได้ไหมเนี่ย จริงจังเกมมิ่งก็อย่างเงี้ยฮะ อาจจะแบบว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะหลบซ่อนอยู่เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อือหือเรียบร้อยโอ้แม่นจริงว่ะคนนี้เฟี้ยวเฟี้ยว โอเค ทีมผมก็ชนะไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์ดีกว่า สกอร์ของผมนะฮะ อยู่ที่ คิว แปด ตายสองนะฮะ เป็นอันดับหนึ่งนะครับผม โอเค ยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมเมื่อกี้สนุกกันไหมฮะ อ๋อ ด้วยพลังแห่งปืนสีฟ้าอันนี้นะครับ เป็นไง ได้ที่หนึ่งเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดปืนสีฟ้าที่ผมใช้อยู่แล้วนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ชวิบซึ่งเพื่อนๆที่ดูอยู่นะฮะ สามารถจดไปนะฮะ แล้วก็ไปเติมได้เลยนะฮะ เติมได้ทุก ไอ ดี นะฮะ ไปเติม ไอ ดี อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะฮะ จะมีลิงก์ให้เติมอยู่นะครับผม ผมจะใส่ไว้นะฮะ แล้วก็นอกจากปืนนี้นะฮะ เกมนี้ยังมีปืนใหม่มาเรื่อยๆนะครับ อัปเดตเรื่อยๆ ไม่มีเบื่อแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปืนใหม่กันบ้างดีกว่าครับ ตอนนี้มีปืนอะไรอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ย นี่ฮะ นิวนิวนิวนะครับผม เห็นนะ ซื้อมาใช้สักหน่อยดีกว่าฮะ นี่เลย confirm โอ้โห สีทองซะด้วย โอ้โห ซึ่งปืนใหม่ๆนะครับ ก็จะมาจากการขายแล้วก็ยังมีกิจกรรมแจกอยู่เรื่อยๆด้วยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆเล่นบ่อยๆ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นนะฮะ อีเวนต์แบบนี้ครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งได้ปืนใหม่มานะฮะ อันนี้รับได้พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นๆทางเว็บไซต์อะไรอย่างงี้ก็สามารถติดตามกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากชวนให้ทุกคนมาเล่นด้วยกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันสนุกจริงๆฮะ มันมันมากๆนะครับ เหมือนเกมคอมเลยฮะ แต่ว่าเล่นในมือถือนะครับ เล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะโหลดนะฮะ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ปืนอีกนะครับ อยากได้ปืนใหม่ๆเท่ๆ เฟี้ยวๆ ยิงแรงๆอีกนะครับ สามารถไปดูช่องอื่นต่อได้นะครับ เพราะช่องผมแจกปืนสีฟ้าช่องอื่นก็มีแจกอีกนะครับ อย่างเช่น แบงก์กาโม โตลิโตลิ หรือ ดี พี ไนน์ นะครับ แล้วก็สเต็ปเพลย์ด้วยนะครับผม ก็สามารถไป search ช่องดูกันได้นะฮะ โอเคครับผม สำหรับใครที่สนใจการการแข่งขันนะฮะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ ไปดูรายละเอียด ซ้อมทีม หาทีม แล้วก็สมัครกันได้นะครับผม อยากจะชวนให้มาเล่นจริงนะ เพราะว่าเกมนี้ใช้ฝีมือจริงๆนะฮะ ไม่มีโปรนะครับ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะฮะ ปืนเนี่ยเฟี้ยวนะฮะ สวยมากนะครับ แต่ละอันเนี่ยยิงนี่แบบมันมากนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจอยากให้มารีวิวเกมใหม่ๆอีกนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย